ฝันโง่ๆแต่เดินหน้า ดีกว่าฝันฉลาดฉลาดแต่ไม่ลงมือทำ แม้แหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์จะไม่ใช่สาวรุ่นวัยสะพรั่ง แต่การบำรุงรักษาดูแลเอาใจใส่รูปร่างผิวพรรณอย่างดีนี่เองครับ ที่ทำให้วัยและเวลาที่เพิ่มขึ้นไม่เป็นอุปสรรคต่อความงามความสวยของเธอแต่อย่างใด 40 กว่าปีที่ผ่านมาแหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์เป็นดาราที่สร้างความฮือฮาที่สุดคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย ด้วยการกล้าเล่นบทที่ฉีกไปจากขนบนางเอก และกว่าจะแตกต่างจนเติบโตได้ เธอก็ผ่านเรื่องราวดีร้ายมาสารพัดรูปแบบ โอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากัน ปราชญ์โบราณบอกว่า อยากได้ผลไม้ต้องปีนต้นไม้ หรือหาทุกวิธีการเพื่อให้ได้ผลไม้มา อยากประสบความสำเร็จต้องลงแรง อยากก้าวพ้นความยากลำบาก ต้องผ่านความยากลำบากมาก่อน ไม่มีอะไรดีๆที่ได้มาง่ายๆ อยากได้ต้องลงมือทำลุยไปข้างหน้าอย่างจริงจังจริงใจต่อตัวเอง และสิ่งที่กำลังลงมือทำฝันโง่ๆแต่เดินหน้า ดีกว่าฝันฉลาดฉลาดแต่ไม่ลงมือทำแหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์คือนักแสดงอีกคนที่กล้าลงมือทำและกล้าที่จะถูกเกลียด ในวงการหนังไทยนะครับ มีดาราดวงเด่น ที่ชื่อนวรัตน์อยู่ด้วยกัน 3 คนด้วยกันครับ ซึ่งดาวแต่ละดวงนั้นล้วนมีผลงานเป็นที่ยอมรับ และยังอยู่ในความทรงจำของแฟนๆมาจนถึงทุกวันนี้ คนแรกครับคือนวรัตน์วัชรา เป็นดาราตุ๊กตาทองปี 2508 จากเรื่องเดือนร้าว ฉายานางเอกเจ้าน้ำตาเจ้าแม่หนังดราม่า ลูกครึ่งไทยปาทานที่มีดีกรีถึงรองนางสาวไทยอันดับ 4 ปี 2507 ซึ่งปีนั้นอภัสราหงสกุลครองตำแหน่งนางสาวไทย นวรัตน์วัชราในบทดาวนินเรื่องแม่อายสะอื้น ฉากรำดาบอันลือลั่น ที่ทุกคนยังประทับใจจำได้ไม่รู้ลืม ปัจจุบันอายุ 75 ปีมีความสุขพอดีกับครอบครัว ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร นวรัตน์คนต่อมาก็คือนวรัตน์ยุกตะนันท์ครับ ดาราตุ๊กตาเงิน ในฐานะนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมปี 2519 จากเรื่องแผ่นดินของเรา ฝีมือกำกับการแสดงของศิลปินชั้นครูป๋าสออาสนจินดา อดีตรองมิสออดัส ปี 2518 คนนี้ ปัจจุบันอายุ 66 ปี ยังคงรับงานแสดงอย่างต่อเนื่อง และทำหน้าที่จิตอาสาเป็นนางฟ้าร้อยศพ รับแต่งหน้าศพอย่างฟรีๆครับ และในส่วนนวรัตน์คนที่ 3 ก็คือนวรัตน์ซื่อสัตย์คนนี้นี่เองครับ นักแสดงผู้พิชิตความฝันด้วยการลงมือทำมันอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นความจริง แหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์เป็นชาวกรุงเทพมหานครเมืองหลวงฟ้าอมรของไทย ใช้ชีวิตอยู่กับความฝันอยากเป็นดารามาตั้งแต่เด็ก อยู่ในครอบครัวที่มีพ่อเป็นทหารบกยศจ่าสิบเอก ด้วยความเป็นครูฝึกผู้เคร่งครัด ลูกๆทุกคนจึงต้องอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเข้มงวด พ่อของเธอเป็นคนดุ เธอกล้ายืนยันเช่นนั้น แต่เธอก็เป็นนักเรียนที่เรียนได้แค่พอผ่าน โดดเด่นเรื่องกีฬา เธอชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก ผลดีที่ได้รับก็คือทำให้เธอหุ่นสูงโปร่งสวยเด่นเกินวัย ขณะเรียนมัธยมต้น ที่โรงเรียนนักบุญโยนออฟอาร์ค เพื่อนก็ได้ชวนไปหาลำไพ่พิเศษหลังเลิกเรียนและวันหยุดด้วยการไปถือกระเป๋าให้ดารา ใจลึกๆแล้วเธอบอกว่าอยากเป็นเหมือนใครให้อยู่ใกล้คนนั้น ได้เงินมาก็หยอดกระปุกเป็นทุนล่าฝันต่อไป แหม่มนวรัตน์ถือกระเป๋าให้กับเหน่งเมตตารุ่งรัตน์ดาราสาวชื่อดังในขณะนั้น จนวิถีชีวิตของคนในวงการมายา ที่เธอได้ผ่านพบและสัมผัส ค่อยๆซึมซับสู่ก้อนใจเล็กๆของสาวน้อยวัย 13-14 คนนี้ทุกวันทุกวัน ถือกระเป๋าให้เมตตาพักใหญ่ วันหนึ่งเมตตาพูดว่า ถือกระเป๋าให้พี่อยู่อย่างนี้อนาคตจะเป็นยังไงนะแหม่มจ๋าแหม่มต้องเลิกทำอะไรสักอย่างแล้วนะ เพื่อความฝันของตัวเอง ใจกลัวพ่อ แต่ความฝันก็นับวันยิ่งรุนแรงเข้มข้น ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจ ร้านเสริมสวยเพนของตระกูลลีร้านเสริมสวยชื่อดังแห่งนี้อยู่ย่านสุขุมวิทก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เธอได้ตามดาราไปด้วย ทันทีที่อาจารย์เพนเจ้าของร้านเห็นแหม่มถึงกับร้องออกมาดังๆว่า เฮ้ เด็กคนนี้หุ่นสูงหน้าตาน่ารักมาก สนใจเข้าประกวดนางงามไหมหนู แต่ประกวดได้เพียงหนึ่งรอบ ก็ต้องรีบกลับบ้านให้ทันเวลาที่พ่อเลิกงาน นั่นหมายถึงการสละสิทธิ์ทันที เหตุผลอีกอย่างก็คือในขณะนั้น เธออายุยังไม่ถึง 15 ปี ตามเกณฑ์กองประกวด อาจารย์เพนนึกสงสาร เลยจับแหม่มมาเป็นแบบผมให้ช่างภาพถ่ายภาพไปแปะโชว์หน้าร้าน นี่เองที่ทำให้ชีวิตของเธอพลิกไป เมื่อมีคนมาเห็นรูปหน้าร้าน จึงได้ไปขอเธอกับอาจารย์เพนเพื่อให้เป็นเดินแบบแฟชั่น ได้ค่าตัวครั้งละ 500 บาท ซึ่งเมื่อเกือบ 50 ปีก่อน ถือว่าเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียว เดินแบบสลับกับเป็นแบบผม และถือกระเป๋าให้ดาราอยู่พักใหญ่ และแล้วชายที่มาเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลก็ปรากฏตัวขึ้น พี่ชัยน้อยรอด ผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดัง หนึ่งในทีมงานผู้จัดทำนิตยสารภาพดารา นิตยสารดาราชื่อดังแห่งยุค ได้เห็นเธอจากงานเดินแบบและเป็นแบบผม จึงรู้สึกสนใจจึงเข้าไปถาม สวัสดีหนู อยากเล่นหนังไหมครับ เล่นไม่เป็นเลยค่ะ ง่ายๆ ฝึกไม่นานก็เล่นได้แล้ว ลองเล่นดูสักเรื่องไหมล่ะครับ ได้ค่ะ บุคลิกอันโดดเด่นของแหม่มนวรัตน์ก็คือเป็นคนนอบน้อมมารยาทดี อาจารย์เพนจึงชอบและไว้วางใจ ให้เธอสามารถเข้านอกออกในในร้านได้ง่ายกว่าคนอื่น เมื่อเห็นว่ามีคนมาทาบทามให้แหม่มไปเล่นหนัง อาจารย์เพนก็สนับสนุนเต็มที่ เธอกำลังจะได้เป็นดารา ไอ้ติงตองเป็นหนังเรื่องแรกของแหม่มนวรัตน์เล่นคู่กับสมบัติเมธานี กรุงศรีวิไลและดอนสอนระเบียบ หนังของณรงค์ทองชิวเรื่องนี้พี่ชัยน้อยรอดทำหน้าที่กำกับการแสดง ความฝันยิ่งใหญ่ต่อหัวใจน้อยๆของเธอเสมอ เมื่อมีโอกาสได้เล่นหนังเรื่องแรก ก็ตามด้วยเรื่องที่สองเรื่องฝนลงฤดู เล่นคู่กับสรพงษ์ชาตรี และนางเอกที่มีชื่อเดียวกับเธอก็คือ นวรัตน์ยุกตะนันท์หนังของวิไลนาคสู่สุข มีพจน์สิริพันธ์กำกับการแสดง เรื่องที่3คือเรื่องไอ้ดำปืนจอมโหด เป็นหนังบู๊เจ้ากองไปถ่ายทำไกลถึงฮ่องกง เธอผ่านการเล่นหนังมา3เรื่อง3รสจาก3ค่าย แต่แหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์ยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าที่ควร จนกระทั่งวันหนึ่งครับเฮียหล่อพี่ชัยน้อยรอดได้เข้ามาคุยกับเธอว่า แหม่มผมกำลังทำหนังแปลกๆสักเรื่องแหม่มกล้าโกนหัวเล่นไหมอะแหม่มถึงกับอึ้งไปอึกใหญ่ในใจหวนนึกถึงคำพูดของพ่อที่เคยสอนเธอว่าคนเราถ้ามีโอกาสและไม่ใช้เรียกว่าคนโง่เธอจึงถามผู้กำกับคนดังกลับไปว่าโกนหัวแล้วดังไหมคะดังครับดังแน่ๆงั้นตกลงค่ะ ชีวิตคือการเดินทางไกลแต่เนื่องจากเป็นระยะทางไกลและกินเวลานานจึงเปิดโอกาสให้เราปรับแต่งเครื่องมือและเพิ่มอุปกรณ์เสริมเพื่อให้เหมาะกับการเดินทางคนที่ปรับตัวได้ดีคือคนที่มีโอกาสไปถึงจุดหมายปลายทางมากกว่าในหนังเรื่องอีโลนซ่าปี 2521 สิทธิชัยพัฒนดำเกิงกำกับเรื่องโดยพิชัยน้อยรอดกลายเป็นหนังทำเงินฉายจนฟิล์มหมดสต็อกส่งผลให้ชีวิตของแหม่มนวรัตน์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกระแสตอบรับท่วมท้นเธอได้ทั้งดอกไม้และก้อนอิฐในการนี้นักข่าวบางฉบับเขียนด่าเธอเสียหายหลายหน้ากระดาษแต่เธอยังยืนยันในความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เป็นอย่างที่มีใครเต้าข่าวเหตุผลที่เจ้าของหนังเลือกเธอเล่นเรื่องนี้ก็เพราะเครื่องหน้าที่สวยโดดเด่นกว่าใครเวลาโกนหัวแล้วหน้ามองสะดุดตามีหนังแนวนี้ตามมาอีกหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องหัวใจห้องที่5เล่นกับนางเอกเขี้ยวเสน่ห์ละลนาสุลาวันเล่นหนังได้พักใหญ่ครับเธอก็ตัดสินใจเลือกกลับไปถือกระเป๋าและขับรถให้เมตตารุ่งรัตน์อีกครั้งเธอขับรถไปส่งเมตตารุ่งรัตน์ที่ช่อง 9 รพีพรหรือสุวัฒน์วรดิลกนักเขียนนักประพันธ์ชื่อดังเลือกเธอเป็นนางเอกเรื่องนางสาวทองสร้อยละครเรื่องใหม่ของช่อง 9ที่เขาเพิ่งเขียนบทจบไปท่ามกลางเสียงไม่เห็นด้วยเกลียวกราวเซ็งแซ่แต่รพีพรยังยืนยันคำเดิมเล่นคู่กับอัศวินรัตนประชากลายเป็นละครที่มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีอีกเรื่องหนึ่งทางด้านชีวิตรักนั้นมีครั้งหนึ่งแหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์ไปบ้านเพื่อนเธอได้พบกับผู้ชายมาดดีคนหนึ่งซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพ่อของลูกของเธอเขาสอนเธอเรื่องทำธุรกิจ ต่อมาหลังจากเลิกกับแฟนคนแรกเธอได้สมรสกับสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ทายาทรุ่นสองตระกูลจิราธิวัฒน์เจ้าของห้างเซ็นทรัลก่อนที่จะหย่าร้างกันอีกครั้ง แหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสิทธิรัตน์ซื่อสัตย์เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2503 เข้าวงการตั้งแต่ปี 2521 ยังคงรับงานอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันมีลูกสาว2คนซึ่งเรียนจบและทำงานและอาศัยอยู่ที่เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลียปีนี้แหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์อายุ 64 ปียังคงรับงานแสดงอาชีพที่เธอรักอย่างต่อเนื่องชื่อของแหม่มนวรัตน์ซื่อสัตย์จึงเป็นตัวแทนนิยามแห่งความเป็นคนกล้าฝันและกล้าลงมือทำอย่างชัดเจนที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการขอให้มีความสุขมากมายครับ